Superhero หล่อช่วยได้
เลดี้อาห้าออกแถลงการแบบเนี้ยผมรีบไปจับตัวดีกว่า
ฝากด้วยนะ mark อนาคตของนักศึกษาอยู่ในมือ mark แล้ว
เออก็ก็ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ
ตอนแฟชั่นนิสต้าจิตป่วน
ขอให้พวกเรารวมพลังกันแสดงออกความเป็นเราให้เขายอมรับให้ได้ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปลดปล่อยแสดงตัวตนของเราออกมา
ชัดๆรถๆนะฮะ
โยโย่พวกเราขาเจอเด็กแนววัดซับเหมียน
ว่างๆนะเปลี่ยนสีลิปหน่อยดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ยผมหล่นมาเส้นหนึ่งอะต้องเก็บสักหน่อยแล้ว
ใครแต่งกายผิดระเบียบห้ามเหยียบขึ้นตึก
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลทำไมได้จะแต่งไม่ได้คะ
สิทธิเสรีภาพมีได้ตราบที่ทุกคนรู้จักหน้าที่อยู่ที่นี่คุณเป็นนักศึกษาคุณมีหน้าที่มาเรียนไม่ได้มาอวดสวยเข้าใจ
นี่พวกเรา
จะไปฟัง
ไปฟังใช่เข้าไปเลยใช่ใช่ใช่
อาจารย์คะเราคงจะสู้พวกเขาไม่ได้หรอกค่ะ
ทุกคนถอยไป
Superhero เข้าข้างคนผิดแล้วล่ะพวกแก๊งติดสอสีแต่งตัวดูไม่ได้
ถ้าอยากมีอิสระทางความคิด และพวกคุณไปตกเป็นทาสของเลดี้อาห้าทำไม
เสื้อผ้าที่ใส่น่ะมันฟ้องว่าพวกคุณยังแยกแยะไม่ได้คำว่ากาลเทศะน่ะรู้จักไหม
เออเอ้ย
พวกเราไม่ได้โง่พวกเรามีสไตล์ไม่มีวันใจใจหรอก
คนที่เจ๋งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกให้ทำอะไรหรือใส่อะไรหรอกจริงไหม
อยากเด่นแต่กลับลอกเลียนเลดี้จนแทบแยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นใคร
ว้ายชิ
ดีมากประจันหน้ากับทุกคนเอาไว้อย่างนั้นดรแอนได้สร้างกล้องสำเนาถูกต้องเพื่อที่จะใช้เทียบใบหน้าของผู้ต้องสงสัยกับรูปสเก็ตของตำรวจหรือเพื่อตรวจจับใบหน้าที่ถูกอำพรางไปของคนร้ายข้อมูลที่ส่งมาจะค่อยๆถูกนำมาเทียบกับเค้าโครงใบหน้าของเลดี้อาห้าทีละคน
ยังไม่มีข้อมูลไหนตรงเพลงสักรายเลยค่ะดรแอนค่ะ
ใจเย็นๆค่ะรอดูต่อไปก่อนเลดี้อาห้าอาจจะเป็นใครสักคนที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
อย่าไปฟังบุกเข้าไป
เอามาทาไปกินซอนี่นะ
ระวัง โอ๊ย
สวยแล้ว
สวยแล้วพวกเรา
เป็นอะไรหรือเปล่ากะทิ
โป๊ะเชะเลยอะสำเนาถูกต้องเลยค่ะดรแอน
เอ้าฮีโร่ดำเลดี้อาห้าอยู่ตรงหน้าแล้วโมอึ้งอยู่ได้จัดการเปิดโปงต่อหน้าคนพวกนั้นเลย
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้เฮ้ยเลดี้ตัวจริงอยู่ที่นี่เหรอ
พวกนั้นพูดว่าอะไรอะ
ฮะ
ไหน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 
ไหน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 ดูดิ
เออนี่มาอะไรกันเนี่ยกะทิเป็นเจ้าแม่แฟชั่นของเด็กพวกนี้จริงเหรอเนี่ย
สารรูปอย่างนี้เนี่ยนะจะเป็นเลดี้อา
มันแตกจนสติแตกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
พวกนั้นพูดบ้าอะไรอะ ฉันนี่แหละกูรูแฟชั่นที่พวกเธอเรียกร้องหาคนที่พวกเธอไม่เคยเห็นอยู่ในสายตามาถึงวันนี้สภาพพวกเธอนั่นแหละที่ตลกยิ่งกว่าออกจากบ้านมาได้ยังไงกันนะไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไง นี่เธอแหกตาพวกเราเหรอฮะตอบด่วนพวกเธออยากเมินใส่ฉันก่อนทำไมล่ะอยากสวยไร้สติกันดีนักใช่ไหมเธอมันโรคจิตเธอมันโรคนะพวกเธอจะทำอะไรอะ
จริงๆเอาเงินของพวกเธอมา
ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้
โอ้เลดี้อาห้านี่แว่นหนากว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก
เห็นยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยที่แท้ก็คงเก็บกดอยากเรียกร้องความสนใจละสิ
เอาละ หยุดพอได้แล้ว
ไอ้พวกบ้าจะพาฉันไปไหนเนี่ย
อยากจะโดนรุมยำอยู่ตรงนั้นหรือไงคนอุตส่าห์ช่วย
คอยดูนะฉันจะแช่งพวกนายฮีโร่อย่างพวกนายต้องชดใช้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโทษที
หยุดโทษคนอื่นสักทีเธอนั่นแหละตัวดีเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นอยู่ได้มันมีวิธีทำให้คนอื่นยอมรับในตัวเธออีกตั้งมากมายนะลองอยู่คนเดียวดูจะได้หยุดตีโพยตีพายว่าถูกโลกรุมทำร้าย
เดี๋ยวนะที่ที่นี่ที่ไหนอะ
เอ้าก็ที่ที่จะได้เป็นอิสระจะได้หายใจเอาเสรีภาพเข้าปอดไปไง
อยากอยู่นอกกฎนอกกรอบนักใช่ไหม
จัดให้
อ๋อเอาเครื่องยังชีพของเธอไป
แฟชั่นบ้าๆจะเอามาทำอะไรอะไม่นะไม่
ผมคาดไม่ถึงเลยว่าตัวจริงของเลดี้อาห้าเนี่ยคือกะทิคนเราดูแต่ภายนอกไม่ได้จริงๆ
นั่นน่ะสิคะดรแอนก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าคนที่ดูเรียบร้อยอย่างกะทิลับหลังจะเป็นตัวการยุยงให้แต่งตัวผิดระเบียบไปได้
ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับว่าทำไมนักศึกษาต้องแต่งตัวฟิตๆรัดๆด้วยทั้งที่เครื่องแบบที่ถูกต้องเนี่ยก็ดูดีอยู่แล้ว
ก็เพราะมีค่านิยมที่ผิดๆนะสิคะทำให้เป็นแบบนี้กันผู้ชายอย่างหมาก็มีส่วนนะชอบไม่ใช่ไงผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างเงี้ย
อ้าวดรแอนครับมาพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยผมเสียเครดิตหมดถึงผมอาจจะชอบมองแต่ยังไงผมก็คิดว่าผู้หญิงที่แต่งตัวเรียบร้อยเหมาะสมกับเวลาและสถานที่เนี่ยก็ดีกว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะก็ต้องให้เหมาะสมกับสถานที่และงานด้วยเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าเหล่าฮีโร่จะต้องเจอกับปัญหาสังคมอีกแล้วแล้วก็เป็นปัญหาสำคัญมากๆด้วยซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามชมนะคะศุกร์หน้าหกโมงเย็นช่องสามสวัสดี
สวัสดีครับ
ต้องเผชิญกับปัญหายาเสพติดที่กำลังระบาดในหมู่วัยรุ่น boy mark nadech และ yaya จะทำอย่างไรติดตามดูกันนะครับ
เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ